มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน กระทรวงยุติธรรมวอนแม่ของแพนกวิน อย่าสร้างเงื่อนไขเจ็บป่วยเพื่อขอสิทธิประกันตัว กระทรวงยุติธรรมนะคะ วอนแม่ของแพนกวินนะคะ ช่วยขอร้องลูกชายให้กินข้าวให้กลับมามีแรงสู้ตามกระบวนการ ชี้การอนุญาตประกันตัวอำนาจอยู่ที่ศาล อย่าพยายามสร้างเงื่อนไขเจ็บป่วย เมื่อวันที่ 30 เมษายนว่าที่ร้อยตรีธนกิจ จิตอารีรัตน์เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม กล่าวถึงกรณีที่นางสุรีรัตน์ ชิวารักษ์ แม่ของนายภาริศชิวารักษ์หรือว่าแพนกวินนะคะ ได้ออกมาระบุว่าอาการของนายภาริศกำลังย่ำแย่ บอกว่าตนเองเคยขอร้องไปยังนางสุรีรัตน์แล้วว่าให้ช่วยขอร้องให้นายภาริศผู้เป็นลูกให้กลับมาทานอาหารตามปกติ เพื่อให้ร่างกายกลับมาปกติแล้วก็ต่อสู้คดีตามขั้นตอนจะดีกว่า คนเป็นพ่อเป็นแม่ควรจะอธิบายหรือทำให้ลูกเข้าใจว่าตนเองนั้นกระทำความผิดกฎหมายและอยู่ในระหว่างการดำเนินคดี หากว่าลูกตัวเองไม่ผิดกฎหมายก็ไม่จำเป็นต้องเข้าสู่เรือนจำ และการกระทำของลูกตัวเองนั้นผิดเงื่อนไขในการทำสัญญาประกันต่อศาล ดังนั้นศาลจึงไม่อนุญาตให้ประกันตัว ถ้าจะแก้ไขปัญหาให้ถูกจุด การที่ลูกของคุณเจ็บป่วยหรือว่าอ่อนแอในเวลานี้ก็เกิดจากการไม่ยอมรับประทานอาหารเอง เพราะว่าทางกรมราชทัณฑ์ก็เตรียมอาหารให้ทุกวัน ซึ่งที่ผ่านมาทางเรือนจำก็มีเจ้าหน้าที่คอยดูแลอย่างใกล้ชิดตลอด เพื่อเกิดเหตุฉุกเฉิน ว่าที่ร้อยตรีธนกฤตนะคะ กล่าวอีกว่า ส่วนโรคระบาดในเรือนจำที่มีปัญหาด้านโควิด -19 ก็เกิดจากผู้ต้องขังรายใหม่ติด และเข้ามาภายในห้องกักโรคทั้งสิ้น อยากจะชี้แจงนางสุรีรัตน์ว่าการให้ประกันตัวเป็นเรื่องของอำนาจศาล ไม่ใช่เรื่องของกรมราชทัณฑ์หรือว่าเรือนจำ ดังนั้นการปล่อยตัวออกมาได้หรือไม่ต้องปฏิบัติตามคำสั่งศาลอย่างเดียวเท่านั้น แต่สิ่งที่นางสุรีรัตน์ควรจะทำในตอนนี้ก็คือขอร้องให้ลูกชายของตนเองนั้นกินน้ำกินข้าว เพื่อจะได้มีสุขภาพที่แข็งแรง ไม่ใช่ทำเงื่อนไขเพื่อให้ศาลประกันตัวหรือว่าให้เรือนจำปล่อยตัว แบบนั้นทำไม่ได้ ปัญหาที่เกิดขึ้นในเวลานี้กรมราชทัณฑ์ก็แก้ปัญหาเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับการระบาดของโรคโควิด -19 ก็มากเพียงพอแล้ว ยังต้องใช้เจ้าหน้าที่อีกส่วนหนึ่งมาคอยดูแลลูกชายของท่าน เพราะเป็นผู้ต้องขังทางการเมืองอีก ตนอยากให้สังคมเข้าใจการกระทำของแต่ละฝ่ายที่มีเหตุผลเป็นของตนเองทั้งสิ้น ขอให้ยอมรับกระบวนการยุติธรรมโดยเฉพาะปัญหาของนายภริศแก้ง่ายนิดเดียวก็คือกินข้าว การปฏิบัติตัวของกรมราชทัณฑ์ต่อผู้ต้องขังทุกคน เราทำอย่างเท่าเทียม แต่ว่ากรณีของนายพริษฐ์นั้นต้องติดตามเป็นพิเศษ เพราะเป็นคดีทางการเมืองที่ทุกคนให้ความสนใจ ส่วนกรณีการขอประกันตัวขึ้นอยู่กับดุลยพินิจของศาล กระทรวงยุติธรรมและก็กรมราชทัณฑ์เป็นเพียงปลายน้ำที่ต้องปฏิบัติตามคำสั่งของศาลเท่านั้น เราไม่สามารถไปก้าวล่วงหรือว่าทำนอกเหนือคำสั่งได้ ดังนั้นคุณแม่ของแพนกวินควรจะขอร้องให้ลูกชายทำตามข้อปฏิบัติของศาล อย่าทำการอดอาหารแบบนี้เลย เพราะว่าสาเหตุในลักษณะของการเข้าเงื่อนไขการเจ็บป่วยนั้น มีแบบเชื้อโรคทำให้ป่วยกับตัวเองทำให้ป่วย ว่าที่ร้อยตรีธนกฤตกล่าวค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ